สวัสดีครับ ผมบ่าวจุนช่องไทยกสินถิ่นอีสานครับผมเปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้ครับพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเที่ยวชมคำชะโนดเมืองคงครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็จะมีครับข้างในก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้บูชากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็จะมี สิ่งที่เด่นที่สุดนะครับ ก็คือพญานาค องค์ใหญ่นะครับ คู่กันแล้วก็ มีพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ ตั้งอยู่ นี่แหละครับ เป็นจุดเด่นของสำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ ข้างล่างใต้ฐานพระพุทธรูปครับ จะเป็นถ้ำหรือว่าอุโมงค์ครับ เป็นประติมากรรมอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ เบิ่งภายในเอ้ยภายนอก รอบๆสำนักสงฆ์ก่อนครับ นี่ครับ เพิ่นก็จัดได้ อลังการคือกันนะครับ งามอยู่สบายตาครับผม เอาละครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่น้องเข้าไปเบิ่งใน ถ้ำหรือว่าอุโมงค์ข้างในที่เพิ่นจัดสร้างไว้เนาะนี่ครับย่างเข้ามาข้างใน บรรยากาศนี่เย็นครับผม สบายครับ หายใจสบายคล่อง บ่อึดอัดเนาะ ผู้คนก็มากราบไหว้ขอพรครับ ผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเนาะ นี่ครับ คนใด หรือว่า พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายคนใดนะครับ ยังบ่เคยมา เที่ยวชม ก็แวะมาเบิ่งได้เนาะครับ อยู่อำเภอคงครับผมนี่ครับตำบลหนองบัวเนาะ อยู่ละแวกใกล้เคียงก็พากันมาเบิ่งได้ครับมาเที่ยวชม มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณก็ตั้งตระหง่านตาองค์ใหญ่ครับหลายๆองค์อยู่ตรงนั้นนะครับ ทางเข้ามาเลย มาครับ ตามผมมาเลยครับผมนี่ เพิ่นจัดสร้างได้อลังการอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับเนี่ย ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยข้างในเนี่ยยังมีอีกให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม ผมเข้ามาเบิ่งได้เลยครับ อันนี้เป็นชุดบูชา นี่ครับ ข้างในถ้ำ หรือว่าอุโมงค์ครับ มาเลยครับผมเย็นครับพี่น้องครับข้างในเนาะ ยังบ่แล้วเดะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นกำลังสิแบบสร้างไปเรื่อยๆแหม เฮ็ด อลังการ แบบพื้นที่บ่หลาย แต่ว่า เฮ็ดได้สุดยอดครับ จัดสร้างได้สุดยอดให้ ประชาชนหรือพ่อแม่พี่น้อง ละแวกใกล้เคียงบ้านเรานี่แหละคือทางใกล้ทางไกลก็แล้วแต่ครับ แวะมาเบิ่งครับ แวะมา ชมประติมากรรม นี่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดครับ ภายในถ้ำ บรรยากาศที่ผมถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่จุดกลางถ้ำนี่ครับ ก็มีพญานาคเจ็ดเศียรครับผม ให้ประชาชนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องกราบไหว้ขอพรนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างในสบายตาครับ อากาศดีเด้อครับข้างในครับ มีพัดลมให้พร้อม เพิ่นก็สิเป่าเนาะ นี่ครับ รอบข้างๆ ก็จะเป็นเกจิอาจารย์ดังครับ หลวงปู่แต่ละองค์ครับ เพิ่นปั้นหุ่นขี้ผึ้งไว้รอบๆ เนาะ สวยงามครับผม เฮ็ดได้คืออยู่ครับ ปั้นสร้างนี่ฝีมือครับ ปั้นได้เหมือนหรือว่าคือแฮง ยังบ่เบิดแค่นี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้างในยังมีอีก ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมกันครับผม นี่ครับ ตามมาเลยครับผม โอ้ อันนี้ผมว่าคือเด้อครับ หลวงปู่มั่นครับผม เพิ่นปั้นก็คืออีหลี เหมือนแฮงนะครับ เหมือนเป็นคนเลยอะ นี่ครับ เดินตามผมมาเลยครับเด้อ สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ว่าสิมีหยังแหน่ มันบ่ได้มีแค่นี้เนาะ หลายซอกแซกตรงนั้นเพิ่นว่า
หลวงปู่มั่น
ผมก็สิเข้าไปเบิ่งให้มันสุด
ภูริทัตโต
เบิ่งหลวงปู่แหวนครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ เหมือนเป็นคนเลยครับ เหมือนเป็นหลวงปู่แบบนั่งสมาธิ เบิ่งติล่ะ คือเนาะ ฝีมือครับ ช่างปั้นฝีมือแฮง มาครับ สิพาไปเบิ่งสมบัติครับ มีทุกอย่างแก้วแหวนเงินทองเนาะ เหลืองอร่ามตา <laughs> มีเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง หีบทรัพย์สมบัติ กำไลเงินกำไลทองครับ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ เผื่อได้ถูกหวยรวยเบอร์ เหมือนกับไอ้คนอื่นๆ เขาเนาะ เอาละครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องชมไปเรื่อยๆ เนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศอีกห้องหนึ่งครับ น่าจะเป็นพระวรมันมั้งนี่ครับนี่ อันนี้ผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมคิดว่านะ นี่ รูปปั้นเนาะ งามครับ เพิ่นเฮ็ดได้ฝีมือ ไปครับ ตามผมมาเบิ่งเลย ผมว่ายังบ่แล้วเสร็จเด้เนี่ย ผมว่ายังสิแบบ เพิ่นยังสิประดับตกแต่งอีกอยู่ ห้องนี้ โอ้ ห้องนี้เป็นสารีริกธาตุครับ เป็นสารีริกธาตุของ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์แต่ละองค์เนาะ เพิ่นบ่ได้ติดป้ายไว้ ผมก็เลยบ่รู้ครับ ชมบรรยากาศโดยรอบไปก่อนเนาะ ครับผม ชมไปเรื่อยๆ ประติมากรรมพระวรมันนะครับ ผมคิดว่าครับ นี่ ตามผมมาเลยครับ ยังบ่สิ้นสุดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแบบใต้ฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ นี่ หรือว่าถ้ำนี่ครับ เห็นน้อยๆ แต่ว่ามาเบิ่งข้างในนี่เหมือนกว้างแบบเดินซอกแซกไปแบบเดินไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งแล้วสบายตาครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งบรรยากาศข้างในเรียบร้อยแล้วครับ บัดทีนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกมั่งครับ นี่คือเป็นช้างสามเศียรเนาะครับ มาขอพรครับ ให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปครับผม บรรยากาศรอบนอกก็ยังสร้างบ่ทันแล้วเลยครับ พี่น้องครับ ข้างหลังพุ้นน่ะ น่าจะกำลังจัดสร้างอยู่ครับ นี่ครับ ทางเข้าไป นี่ฝั่งนี่ทางเข้าไปอีกทางหนึ่ง ครับ มา เดินตามผมมาเลยครับ ไปตรงนี้ แม่นหยังน้อบัดทีนี้ โอ้ เป็นมุมน่ารักครับพี่น้องครับ เป็นมุมที่ แบบใดดี อาจจะเป็นมุมแบบ โอ้ ให้มาพักผ่อนถ่ายรูปเซลฟี่ครับ จัดสร้างได้สวยงามครับ น่ารัก เอาร่มมาตกแต่งเป็นสีสันเนาะ น่ารักดีเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ มาครับ ใครอยากมาเที่ยวชมก็มานี่ครับ มุมนี้เป็นมุมแบบพักผ่อนหย่อนใจนะผมว่านะ น่าจะเป็นมุมแบบน่ารักน่ารัก สีสันสดใสดีครับผม นี่ครับ คนก็มาเซลฟี่กันหลายๆ มานั่งเล่นเซลฟี่กันครับผม นี่อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมครับพี่น้องครับ สวนหย่อมแบบยังบ่แล้วครับ ปกติมันน่าจะเป็นต้นไม้ มันน่าจะเป็นแบบเขียวมากกว่านี้นะ ตอนนี้เพิ่นกำลังบูรณะหรือว่าจัดสร้างไปเรื่อยๆ มั้ง นี่ครับ แต่ละมุมเนาะ มี หลากหลายแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ ข้างล่างผมนี่น่าจะเป็นบ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องคนครับ ลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่แหละ ว่าอันนี้ไอ้ไข่ครับผม ใครอยากถูกหวยรวยเบอร์ก็มาขอเลยเด้อครับเด้อ นี่ นี่นะครับ ศาลไอ้ไข่เนาะ นะครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง ตรงนี้เป็นสระน้ำครับ โอ้ มีสะพานข้ามไปแต่ตอนนี้โอ้น้ำมันหลายครับ ไปบ่ได้แล้วล่ะ นี่นะครับ ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อเป็นกำลังใจนะครับ ช่องไทยกสินทินอีสานครับ ตอนนี้บ่าวจุนขอจากไปก่อนครับผม สวัสดีครับ